ของทหารและตำรวจนะครับก็ออกตรวจเข้ม แล้วก็จับผู้ต้องหาที่มีการขนบั้งไฟเถื่อนความยาวกว่า 3 เมตร ได้ที่ด่านตำรวจทหารนะครับ ซึ่งขณะที่มีการส่งข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ ที่จุดตรวจทหารบ้านนาตำบลหมู่ที่ 1 ตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนายสอนสิริจันทร์บุตรีปลัดฝ่ายป้องกันอำเภอภูสิงห์และเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารพรานที่ 2304 เจ้าหน้าที่ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการสนที่กำลังกันทั้งหมด 30 นายนะครับเข้าจับกุมรถบรรทุก 6 ล้อหมายเลขทะเบียน 82-156 พร้อมกับผู้ต้องหา 3 ราย โดยมีนายคมสารพรหมชาติอายุ 30 ปี เป็นคนขับรถขนบั้งไฟจำนวนทั้งหมด 12 บั้งนะครับ พร้อมกับเตรียมนำส่งขายไปยังชายแดนประเทศกัมพูชา ซึ่งจากการตรวจสอบในรถบรรทุกพร้อมกับบั้งไฟขนาดความยาว 3 เมตร 25 เซนติเมตร เครื่องตัดหญ้าอีก 1 เครื่องจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่ามีผู้ว่าจ้างให้มีการขนส่งกันเป็นทอดๆจนถึงด่านช่องสงามแต่ก็มาถูกตำรวจจับกุมได้ซะก่อนนะครับโดยทางตำรวจให้มีการจับกุมและแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทั้งซื้อตั้งค้าหรือว่าจำหน่ายประการใดๆด้วยวัตถุระเบิดโดยมิได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนรวมถึงมีการร่วมกันเคลื่อนย้ายวัตถุระเบิดจากที่ 1 ไปยังอีกที่ 1 โดยไม่มีการอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะครับซึ่งหลังจากนี้ก็มีการนำตัวผู้ต้องหาส่งทางตำรวจสถานีตำรวจภูสิงห์ดำเนินคดีต่อไปครับ เมื่อคืนนี้ก็มีความเห็นจากท่านนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.นะครับระบุว่าการปรับครม.ครั้งนี้ก็เป็นการสอดคล้องกับเรื่องของสถานการณ์ในบ้านเมืองพร้อมกับย้ำให้รัฐมนตรีท่านใหม่เร่งเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและบรรดานักลงทุนต่างชาติด้วยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ